สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ บทที่ 6 นะฮะวันนี้เราจะมาติวบทที่ 6 นะครับ เรื่องพันธุศาสตร์นะครับก็ เรื่องนี้นะครับ อยู่ในส่วนของม.ต้นนะฮะเป็นระดับม.ต้นแต่ว่าเป็นแบบ Advanced นะครับ ไปม.ปลายนิดๆนะฮะ ก็เหมาะสำหรับคุณครูนะครับที่ สอนระดับม.ต้นนะหรือว่าจะไปสอบบรรจุนะครับหรือว่า นักเรียนนะครับที่กำลังเรียนอยู่ม.ต้นนะฮะ ที่เรียนอยู่นะครับในระดับที่แบบว่า Advanced สักหน่อยนะครับหรือว่าไปสอบแข่งขันอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มาดูกันเลยนะครับเรื่องพันธุศาสตร์นะฮะ ก็เรื่องนี้เรียกว่าเป็นเรื่องที่ ยากที่สุดก็ว่าได้นะครับในภาคชีววิทยานะครับในส่วนของม.ต้นนะฮะ ซึ่งปกติก็จะอยู่ประมาณม.3 นะครับ หลายโรงเรียนก็ไปไว้ในบทสุดท้ายเลยนะฮะเพราะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในระดับม.ต้นแล้วนะครับ ก็ ชีววิทยานะครับก็บอกว่าอาจจะไม่ยากเหมือนกับฟิสิกส์เคมีนะฮะไม่ได้คำนวณนะครับหรือว่า นะครับแต่ว่าใช้ความจำนะครับแต่ว่าในการใช้ความจำเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่มีความเข้าใจนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจ คำอธิบายต่างๆนะครับเป็นวิชาที่ ต้องใช้คำอธิบายเยอะนะครับทีนี้ถ้าเรา แค่จำอย่างเดียวไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะ ทำข้อสอบไม่ได้นะครับ มาดูเลยดีกว่านะครับ ก็ เริ่มจากเกเกอร์เมนเดลนะครับ คนนี้ทุกคนก็รู้จักดีนะเกเกอร์เมนเดล เป็นบิดาแห่ง วิชาพันธุศาสตร์เลยนะครับ ก็ทุกๆระดับนะครับไม่ว่าเราจะเรียนระดับม.ต้นม.ปลายนะครับมหาลัยนะฮะ ก็ จะเอาหลักของเมนเดลเนี่ยมาเป็นตัวอ้างอิงในการเรียนเรื่องพันธุศาสตร์นะครับพื้นฐานนะฮะ ทีนี้มาดูเลยนะครับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นการถ่ายทอด จากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานนะครับซึ่งบางลักษณะจะเหมือนพ่อนะครับ ลูกจะเหมือนพ่อก็ได้หรือจะเหมือนแม่ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่เหมือนพ่อเหมือนแม่ก็เหมือน ปู่ย่าตายายเลยนะฮะ ก็บางทีลักษณะของปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะมาแสดงออกในรุ่นหลานก็เป็นได้นะครับ ส่วน แต่ลักษณะที่แตกต่างออกไปนะครับโดยไม่มีที่มานะครับเหมือนใครในครอบครัวนะครับ ลักษณะที่แตกต่างออกไปนี่เรียกว่าลักษณะแปรผันนะครับแปรผันโดยเฉพาะ ในสัตว์เลี้ยงนะฮะบางทีก็อาจจะชัดเจนกว่าในมนุษย์นะครับ แล้วก็ลักษณะที่แปรผันเนี่ยก็สามารถ ถ่ายทอดไปสู่หลานได้ครับอันนี้เป็นสาเหตุการเกิด วิวัฒนาการเลยนะครับ ทีนี้การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปสู่ลูกหลานเนี่ยนะครับก็โดยผ่านหน่วยพันธุกรรมนะครับที่เรียกว่ายีนนะฮะ บางคนอ่านว่ายีนบางคนว่าจีนก็แล้วแต่นะครับ จะอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ยีนเนี่ยอยู่ทุกที่ อยู่ทุกเซลล์ในร่างกายนะครับที่มีนิวเคลียสนะฮะเพราะว่า ยีนจะอยู่ในโครโมโซมนะครับซึ่งก็จะอยู่ในนิวเคลียสนะครับ นิวเคลียสนี่มีในเซลล์เกือบทุกชนิดในร่างกายนะครับแต่ว่าตรงเนี้ย การถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานเนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้ยีนที่อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นะครับเซลล์สืบพันธุ์นะ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะพันธุกรรมนี้ก็คือเกเกอร์เมนเดลนี่เองนะครับเขาเป็นนักบวชนะครับหรือว่าเป็นบาทหลวงชาวออสเตรียนะครับ เขาได้ศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยโดยทดลองในถั่วลันเตานะครับ ถั่วลันเตาเดี๋ยวม.ปลายเดี๋ยวเราจะได้เรียนว่า ทำไมเขาเลือกถั่วลันเตาแล้วก็ทดลองรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นเขาก็สรุปออกมาเป็นกฎนะครับ เป็นกฎเรียกว่ากฎของเมนเดลนะฮะ 2-3 ข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนนะฮะแต่ว่าก็พอสรุป ออกมาเป็นคำอธิบายได้ดังนี้นะข้อหนึ่งก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยถูกควบคุมโดยยีนนะครับ ซึ่งอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นะครับแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ ลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์อันนี้จริงๆเนี่ยอยู่ใน ยีนที่อยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายนะฮะแต่ว่าจะถ่ายทอดไปสู่ลูกหลานเนี่ยก็ผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์นะครับ โอเคนะ ทีนี้การถ่ายทอดแต่ลักษณะเนี่ยเป็นอิสระต่อกันนะครับหมายความว่าลักษณะสูง ก็มียีนควบคุมลักษณะสูงลักษณะสีผิวก็มียีนควบคุมลักษณะสีผิวนะครับ ลักษณะ ผมสีผมก็มียีนควบคุมลักษณะสีผมก็คือแยก เป็นอิสระจากกันนะครับ ไม่ได้รวมกันนะฮะ ข้อ3เนี่ยลักษณะที่ปรากฏออกมาบ่อยเนี่ยเรียกว่าลักษณะเด่นนะครับ ส่วนลักษณะที่ปรากฏออกมา น้อยเนี่ยเรียกว่าลักษณะด้อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนว่าทำไมเด่นออกมาบ่อยนะครับแล้วก็ด้อยเนี่ยทำไมถึงออกมาน้อยนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือภาพของเกเกอร์เมนเดลนะครับ ไปหน้าต่อไปนะฮะ ทีนี้มาดูลักษณะบางลักษณะบ้างที่ เป็นลักษณะเด่นลักษณะด้อยนะครับ เดี๋ยวให้ฝั่งนี้เป็นลักษณะเด่นนะครับ ฝั่งนี้เป็นด้อยนะฮะ จริงๆเด่นกับด้อยนี่มันไม่ลักษณะด้อยนี่ไม่ใช่ลักษณะที่ไม่ดีนะฮะ สมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมมติผมเรียนประถมเนี่ย ครูบอกว่าลองห่อลิ้นหน่อยนะครับแล้วก็ห่อลิ้นแล้วผมห่อลิ้นไม่ได้นะฮะครูบอกว่า คนที่ห่อลิ้นได้นะครับ คนที่ห่อลิ้นได้เนี่ย มียีนเด่นคนที่ห่อลิ้นไม่ได้มียีนด้อยนะครับเป็นลักษณะด้อย เอ๊ะเราก็งงว่าเราเนี่ยมี ลักษณะเป็นปมด้อยอะไรหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะลักษณะด้อยก็คือเป็นลักษณะ รูปแบบหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้เกี่ยวว่าเป็น ปมด้อยหรือว่าเป็นอะไรไม่ใช่ลักษณะที่ไม่ดีนะครับ นะฮะเป็นเพียงแต่มันเป็นเรื่องของยีนแค่นั้นเองนะครับ ยีนเด่นยีนด้อย เด่นก็ผมหยักศกนะครับ ด้อยก็ผมตรงนะฮะ ห่อลิ้นได้นะครับ ยีนเด่นนะห่อลิ้นไม่ได้ยีนด้อยนะฮะ มีอะไรบ้าง มีลักยิ้มยีนเด่นไม่มีลักยิ้มยีนด้อยมีขวัญเดียวยีนเด่นมีสองขวัญ ยีนด้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับ โอเคทีนี้มาถึง ในเรื่องของยีนนะครับ ว่ายีนเนี่ยคือหน่วยที่คุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะฮะอยู่ในโครโมโซม ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้เรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ยีนอยู่ในโครโมโซมนะฮะสมมติ เราเรียนเรื่อง โครโมโซมมาบ้างเลยนะถ้าพอรู้นะครับ โครโมโซมเนี่ยเกิดจากการขดของเส้นใยโครมาตินนะครับ ก็เลยพอมันขดเนี่ยก็เห็นเป็นรูปปาท่องโก๋นะครับ ถ้าเราคลี่เส้นใยโครมาตินอีกมาเนี่ยออกมาเนี่ยฮะ ภายในก็จะมี คู่เบสนะครับ ที่เรียงต่อกันส่วน เรียงต่อกันนะครับเป็นรหัส DNA นะฮะ ก็ยีนเนี่ยก็จะมีอยู่ความยาวของยีนก็คือช่วงหนึ่งของสายตรงนี้ครับ ช่วงหนึ่งของสายนะแล้วแต่นะครับ ก็สรุปว่ามันก็อยู่ในโครโมโซมนั่นเองนะครับอยู่บนโครโมโซมนะฮะ ทีนี้ในเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยก็มีการ เข้าคู่ นะครับของโครโมโซมก็มีการ เรียกว่ามีการ ผสมผสานระหว่างลักษณะของพ่อกับแม่นะครับ ก็ถ่ายทอดไปยังลูกหลานนะครับ นี้มาดูอัลลีนนะครับอัลลีนก็คือรูปแบบของยีนนะอาจเรียกว่าเป็นหน่วยย่อยของยีนก็เป็นได้นะครับอยู่บนโครโมโซมนะฮะอยู่เป็นคู่เหมือนกัน แต่ละตำแหน่งแต่ละโลคัสของยีนนะครับจะมีอัลลีน อยู่ตรงกันเป็นคู่นะครับ เช่น ยีนที่ควบคุมหมู่เลือด ABO นะครับก็มีอยู่3อัลลีนก็คือ A B แล้วก็ I เล็กนะครับอย่างนี้ อัลลีน3แบบนะครับ อันนี้เป็นหมู่เลือดนะฮะ ส่วนยีนควบคุมเมล็ดถั่วนะครับ ก็มีอัลลีนเป็น มีอัลลีน2รูปแบบนะ W ใหญ่ W ใหญ่ W เล็กนะครับ ถ้าเป็นลักษณะสูงนะครับก็มี2แบบก็คือ T ใหญ่กับ T เล็กนะครับ ยีนเด่นกับยีนด้อยนะฮะ โอเคนะฮะ ทีนี้มาดูการข่มนะครับ การข่มแบบต่างๆในชั้นนี้จะเป็นการข่มแบบสมบูรณ์นะครับ ก็คือระดับเราเนี่ยจะเรียนการข่มแบบสมบูรณ์นะครับ การข่มแบบอื่นเนี่ยก็มีน้อยนะฮะสมมติถ้าเป็น A ใหญ่นะครับนี่มีชื่อเรียก A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ย A ใหญ่ใหญ่ก่อนแล้วกันเขาเรียกว่า homologous dominant นะครับ homo แปลว่าอะไร homo แปลว่าเหมือนกัน2ตัวนะครับ homologous dominant dominant แปลว่าเด่นก็คือเด่นมาอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับเรียกว่า homologous dominant นะครับ ส่วนถ้าเป็น A ใหญ่ A เล็กนะฮะ A ใหญ่ A เล็กเรียกว่า heterozygous นะครับ heterozygous hetero แปลว่าต่างนะครับ ต่างกันก็เป็น ก็คือ A ใหญ่กับ A เล็กนะฮะ ยีนเด่นกับยีนด้อยนะต่างกันนะครับ อีกอันนึงนะครับไม่มีนะฮะ A เล็ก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 เนี่ยก็เรียกว่า เหมือนกันไหมแต่เหมือนกัน homozygous recessive นะครับ recessive แปลว่าด้อยนะก็คือด้อยทั้งสองนะครับ ด้อยทั้งสองนะฮะ นี้มาดู genotype นะครับ genotype คืออะไร genotype ก็คือ ลักษณะของยีนนะครับ ลักษณะของยีนนะครับหรือว่ารูปแบบของอัลลีลในยีนของสิ่งมีชีวิตนะฮะ ถ้าเป็น AA สมมติเป็น A ใหญ่ถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยอันนี้ก็เป็น เรียกว่า genotype นะครับเดี๋ยวถ้าอธิบายแบบนี้ไม่เข้าใจเดี๋ยว ไปดูเรื่อง phenotype ดีกว่านะครับจะได้เปรียบเทียบกัน โอเค นะครับ มาดู phenotype เลย phenotype คือลักษณะของสิ่งมีชีวิต ที่มาจาก จีโนไทป์นะครับเดี๋ยวจะอธิบายทั้งสองอย่างควบกันดีกว่าจะได้เปรียบเทียบนะสมมติว่า ลักษณะสูงนะครับ ลักษณะสูง T ใหญ่ T ใหญ่เนี่ย นะครับ ยีนของมันเนี่ยเป็น T ใหญ่ T ใหญ่2ตัวนะครับอยู่ด้วยกัน อันเนี้ย เรียกว่าเป็นอะไรนะเมื่อกี้ homozygous dominant นะครับ ถ้าเป็น T ใหญ่ T เล็กหรือว่า T เล็ก T เล็กอันนี้คือลักษณะยีนนะครับลักษณะยีนที่อยู่ภายในเนี่ยเราเรียกว่าอะไรฮะ เรียกว่าจีโนไทป์นะครับ จีโนไทป์นะครับ ส่วนยีนตัวนี้จะแสดงออกมาถ้าเราดูภายนอกเนี่ยคนที่มียีนเนี้ยแน่นอนครับเป็นคนสูง นะฮะ เป็นคนสูง นะครับ ส่วนอันนี้ T ใหญ่ T เล็กนะครับ ถ้าดูภายนอกเนี่ย เป็นคนสูงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมียีนด้อยอยู่นะครับ เพราะว่ายีนเด่นเนี่ยมันจะไปข่มยีนด้อยไม่ให้แสดงออกนะครับ ดังนั้นเราดูภายนอกเนี่ยคนนี้มีลักษณะสูงนะครับ แต่ เขาไม่ใช่สูงแท้เนี่ยเขาเป็นสูงพันทางนะครับ เราเรียกว่าสูงพันทาง สูงพันทาง ส่วนนี้เป็นสูงแท้นะครับ สูงแท้นะฮะ ดูภายนอกนะครับ ดูไม่ออกว่าคนไหนมียีนที่ใหญ่ที่ใหญ่หรือว่าที่ใหญ่ที่เล็กนะครับ แต่ว่าพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนนี้เป็นสูงพันทางหรือสูงพันแท้นะครับ ส่วนทีเล็กทีเล็กเนี่ยก็จะมีลักษณะเตี้ยนะครับ เตี้ยนะถ้าคนนั้นเตี้ยเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเป็น ทีเล็กทีเล็กแต่ถ้าคนนั้นสูงเนี่ยเราบอกได้ว่าคนนั้นอาจจะเป็นทีใหญ่ที่ใหญ่หรือทีใหญ่ที่เล็กก็ได้นะครับ ทีนี้ลักษณะที่แสดงออกภายนอกเนี่ยฮะ ภายนอกเนี่ยฮะ เรียกว่า phenotype นะครับ phenotype โอเคนะทีนี้เราก็เข้าใจความแตกต่างระหว่าง จีโนไทป์กับฟีโนไทป์แล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะวันนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะฮะก็จะมาดูกฎของเมนเดลนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ